คุณเคยคิดไหมว่าความรักที่เริ่มจากความบังเอิญอาจกลายเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิต เมื่ออาจารย์และนักศึกษาคู่นี้ต้องเผชิญกับอุปสรรคที่เกินคาดหมาย การตัดสินใจครั้งสำคัญของพวกเขาจะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล มันจะจบลงอย่างไร รักนี้จะสามารถทนทานต่อแรงกดดันจากโลกภายนอกได้หรือไม่ คลิกดูตอนนี้แล้วร่วมเดินทางไปกับพวกเขาในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความรักความตึงเครียดและความท้าทาย ภาคไทยหัวใจสองดวงแต่งงานกับอาจารย์ด้วยความบังเอิญ ค่อยๆสอนบทเรียนรักสุดลึกซึ้งจีบกันทุกวันจนทุกคนอิจฉา ท่ามกลางความเงียบสงบของห้องเรียนในตอนเช้า มีสาวนักศึกษาคนหนึ่งนั่งอยู่ที่มุมห้อง เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่าง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เธอไม่เคยคิดว่าจะพบกับความรักในที่แบบนี้ และยิ่งไม่คิดว่าจะเป็นกับอาจารย์ผู้สอนที่เธอเคารพ ทุกวันหลังจากการเรียน อาจารย์จะยิ้มให้และชวนพูดคุยเรื่องต่างๆ เสียงหัวเราะของเขามักจะเป็นการเริ่มต้นสนทนาที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เธอเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่คำพูดปกติของอาจารย์ แต่เหมือนเขากำลังบอกอะไรบางอย่างที่เธอไม่สามารถอ่านออก ครั้งหนึ่งในตอนเย็นหลังเลิกเรียน เธอและอาจารย์ได้เดินไปด้วยกัน ฝ่าลมเย็นที่พัดผ่านทางเดินในมหาวิทยาลัย บรรยากาศเงียบสงบรอบข้างทำให้เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน เธอหันไปมองเขา และเขาก็มองกลับมาที่เธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง จู่ๆเขาหยุดเดิน และเสียงของเขากระซิบขึ้นว่า คุณรู้ไหมว่าความรักนั้นลึกซึ้งแค่ไหน คำถามนี้ทำให้เธอสะท้านไปทั้งร่าง เสียงหัวใจของเธอดังขึ้นในหู ไม่สามารถตอบอะไรได้ในขณะนั้น คืนถัดไป อาจารย์ส่งข้อความมาที่เธอ คำที่เขาพิมพ์ทำให้เธอต้องนั่งทบทวนหลายครั้ง คุณอยากจะลองเรียนรู้บทเรียนรักจริงๆไหม เธอไม่เคยรู้สึกเหมือนตอนนี้มาก่อน ทุกสิ่งในชีวิตเหมือนจะเริ่มสั่นคลอน แต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน วันถัดไป ทั้งคู่ได้นัดพบกันในร้านกาแฟเล็กๆที่เงียบสงบ อาจารย์ถามเธอถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น เธอไม่รู้ว่าจะตอบเขายังไง เพราะหัวใจของเธอกำลังต่อสู้กับความรู้สึกที่ซับซ้อน ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกัน เธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากมือของเขาที่แตะเบาๆที่ข้อมือเธอ และในช่วงเวลานั้น เธอก็รู้ตัวว่าเธอเริ่มตกหลุมรักเขา แต่ความรู้สึกนี้กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวด ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงที่ว่าเขาคืออาจารย์ของเธอ และสิ่งนี้อาจนำมาซึ่งอันตรายที่เธอไม่เคยคาดคิด ทุกวัน พวกเขาจะพบกันและพูดคุย แต่ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความบังเอิญนี้ มันกลับมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถมองข้ามได้ จนกระทั่งในวันหนึ่ง เธอได้รับคำสารภาพจากเขา ที่ทำให้หัวใจของเธอแทบจะหยุดเต้น ผมรักคุณ เขาพูดออกมา และคำพูดนั้นก็เหมือนจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล เธอไม่สามารถเชื่อได้ ว่าความรักที่เริ่มต้นจากการเรียน จะนำมาซึ่งการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอ ทุกคนในมหาวิทยาลัยเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเธอ ความรักที่ซ่อนเร้นนี้เริ่มกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันทั่วทั้งแคมปัส แต่กลับมีความรู้สึกผิดที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ความรู้สึกที่ว่าเธอกำลังทำอะไรที่ไม่ควรทำ และในที่สุด ความจริงที่ทุกคนในมหาวิทยาลัยต่างสงสัยก็ถูกเปิดเผยออกมา ทำให้ทุกคนตกใจและรู้สึกอิจฉา เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดความรักแบบนี้ขึ้นระหว่างอาจารย์และนักศึกษาภาคไทยหัวใจสองดวงแต่งงานกับอาจารย์ด้วยความบังเอิญค่อยๆสอนบทเรียนรักสุดลึกซึ้งจีบกันทุกวันจนทุกคนอิจฉา ท่ามกลางความเงียบสงบของห้องเรียนในตอนเช้า มีสาวนักศึกษาคนหนึ่งนั่งอยู่ที่มุมห้อง เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่าง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เธอไม่เคยคิดว่าจะพบกับความรักในที่แบบนี้ และยิ่งไม่คิดว่าจะเป็นกับอาจารย์ผู้สอนที่เธอเคารพ ทุกวันหลังจากการเรียน อาจารย์จะยิ้มให้และชวนพูดคุยเรื่องต่างๆ เสียงหัวเราะของเขามักจะเป็นการเริ่มต้นสนทนาที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เธอเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่คำพูดปกติของอาจารย์ แต่เหมือนเขากำลังบอกอะไรบางอย่างที่เธอไม่สามารถอ่านออก ครั้งหนึ่งในตอนเย็นหลังเลิกเรียน เธอและอาจารย์ได้เดินไปด้วยกัน ฝ่าลมเย็นที่พัดผ่านทางเดินในมหาวิทยาลัย บรรยากาศเงียบสงบรอบข้างทำให้เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน เธอหันไปมองเขา และเขาก็มองกลับมาที่เธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง จู่ๆเขาหยุดเดิน และเสียงของเขากระซิบขึ้นว่า คุณรู้ไหมว่าความรักนั้นลึกซึ้งแค่ไหน คำถามนี้ทำให้เธอสะท้านไปทั้งร่าง เสียงหัวใจของเธอดังขึ้นในหู ไม่สามารถตอบอะไรได้ในขณะนั้น คืนถัดไป อาจารย์ส่งข้อความมาที่เธอ คำที่เขาพิมพ์ทำให้เธอต้องนั่งทบทวนหลายครั้ง คุณอยากจะลองเรียนรู้บทเรียนรักจริงๆไหม เธอไม่เคยรู้สึกเหมือนตอนนี้มาก่อน ทุกสิ่งในชีวิตเหมือนจะเริ่มสั่นคลอน แต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน วันถัดไป ทั้งคู่ได้นัดพบกันในร้านกาแฟเล็กๆที่เงียบสงบ อาจารย์ถามเธอถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น เธอไม่รู้ว่าจะตอบเขายังไง เพราะหัวใจของเธอกำลังต่อสู้กับความรู้สึกที่ซับซ้อน ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกัน เธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากมือของเขาที่แตะเบาๆที่ข้อมือเธอ และในช่วงเวลานั้น เธอก็รู้ตัวว่าเธอเริ่มตกหลุมรักเขา แต่ความรู้สึกนี้กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวด ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงที่ว่าเขาคืออาจารย์ของเธอ และสิ่งนี้อาจนำมาซึ่งอันตรายที่เธอไม่เคยคาดคิด ทุกวัน พวกเขาจะพบกันและพูดคุย แต่ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความบังเอิญนี้ มันกลับมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถมองข้ามได้ จนกระทั่งในวันหนึ่ง เธอได้รับคำสารภาพจากเขา ที่ทำให้หัวใจของเธอแทบจะหยุดเต้น ผมรักคุณ เขาพูดออกมา และคำพูดนั้นก็เหมือนจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล เธอไม่สามารถเชื่อได้ ว่าความรักที่เริ่มต้นจากการเรียน จะนำมาซึ่งการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอ ทุกคนในมหาวิทยาลัยเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเธอ ความรักที่ซ่อนเร้นนี้เริ่มกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันทั่วทั้งแคมปัส แต่กลับมีความรู้สึกผิดที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ความรู้สึกที่ว่าเธอกำลังทำอะไรที่ไม่ควรทำ และในที่สุด ความจริงที่ทุกคนในมหาวิทยาลัยต่างสงสัยก็ถูกเปิดเผยออกมา ทำให้ทุกคนตกใจและรู้สึกอิจฉา เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดความรักแบบนี้ขึ้นระหว่างอาจารย์และนักศึกษา ในขณะที่เธอยังคงหาทางไปข้างหน้า คำถามนั้นยังคงติดอยู่ในใจของเธอ เหมือนกับเงาที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอเริ่มรู้สึกถึงความขัดแย้งภายใน เหมือนมีสองโลกที่เธอต้องเลือก วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเดินผ่านทางเดินในมหาวิทยาลัย สายตาของเธอไปสะดุดกับการมองของเพื่อนๆ ทุกคนเริ่มจับตามอง ทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีแรงกดดันมหาศาลกดทับ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น มีคนพูดถึงความสัมพันธ์ของเธอกับอาจารย์ แต่เธอก็ไม่สามารถหยุดยิ้มให้กับความรู้สึกที่มีต่อเขาได้ มันเหมือนกับการเดินทางที่ไม่มีเส้นทางกลับ ความคิดทั้งหมดนี้เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เธอเริ่มรู้สึกถึงการถูกคุมขังในโลกที่สร้างขึ้นเอง แต่บางครั้ง ก็ยังคงหาทางไปข้างหน้า เพราะหัวใจของเธอบอกว่าเธอรักเขา ท่ามกลางความลังเล คืนหนึ่งอาจารย์ส่งข้อความหาทางโทรศัพท์มือถือ ข้อความนั้นทำให้เธอตัดสินใจที่จะตอบกลับ แต่เมื่อเธอเปิดข้อความ มันกลับเป็นคำถามที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้น เราพร้อมที่จะเปิดเผยความรักของเราให้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหม ในตอนนั้น เธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่มหาศาล และความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ก็กลับมาอีกครั้ง ความรักที่เธอมีให้กับเขา มันทำให้เธอต้องทำการตัดสินใจครั้งใหญ่ เธอมองไปที่ข้อความนั้น รู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงขึ้น เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และค่อยๆตอบกลับด้วยคำพูดที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ใช่ ฉันพร้อมแล้ว คำตอบนั้นไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของพวกเขา แต่มันยังจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จัก ทั้งในด้านของตัวเองและคนรอบข้าง ในคืนนั้น ท่ามกลางแสงไฟที่สะท้อนบนถนน เธอและอาจารย์เดินเคียงข้างกัน มือของเขาแตะเบาๆที่มือของเธอ และเธอก็รู้สึกถึงความอบอุ่นที่หาไม่ได้ แต่ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้า เธอก็รู้สึกถึงการตัดสินใจที่เธอไม่สามารถย้อนกลับได้ โลกภายนอกอาจจะไม่เข้าใจ แต่ในหัวใจของเธอ มันกลับรู้สึกถูกต้อง ความรักที่เริ่มต้นจากการบังเอิญ ค่อยๆกลายเป็นสิ่งที่เธอไม่อาจจะปฏิเสธ แม้ว่าจะมีความเสี่ยงและอุปสรรคที่เธอไม่สามารถคาดเดาได้ และในที่สุด ความรักของพวกเขาก็กลายเป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทั้งคนที่สนับสนุนและผู้ที่ไม่เห็นด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเดินทางของทั้งสองคน ที่ได้เริ่มต้นไปด้วยกัน ความรัก ที่เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งกำลังรอคอยพวกเขาในทุกวันข้างนอกวันแล้ววันเล่า ความรักของพวกเขาเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ ทั้งสองคนพยายามรักษาความสัมพันธ์ในโลกที่เต็มไปด้วยคำวิจารณ์ แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อ เพราะความรักที่มีให้กันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เมื่อถึงวันหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขาต่อสาธารณะ ทั้งสองยืนอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยผู้คน และทุกคนต่างจ้องมองพวกเขาด้วยความอยากรู้ ในขณะที่เขามองตาเธอ เธอรู้สึกถึงความมั่นใจในตัวเขาที่ทำให้เธอมั่นใจในตัวเอง เสียงคำพูดที่ออกจากปากเขา เราจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ทำให้เธอรู้สึกถึงความรักที่ลึกซึ้งและมั่นคง แม้ว่าโลกจะไม่เข้าใจพวกเขาก็ตาม ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะหยุดชั่วขณะ และในคืนนั้น โลกของพวกเขากลับกลายเป็นเพียงแค่ตัวพวกเขาเท่านั้น แต่การเปิดเผยตัวตนไม่เคยง่าย ความขัดแย้งเริ่มปรากฏชัดขึ้นในสังคมรอบข้าง เพื่อนร่วมชั้นเริ่มมองพวกเขาด้วยท่าทางที่ไม่พอใจ คำพูดของคนรอบข้างที่ไม่เข้าใจเริ่มทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวด แต่สิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคยเสียไปคือความรักที่เธอมีให้เขา แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ในวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเดินกลับจากมหาวิทยาลัย เธอพบกับเพื่อนสนิทที่เคยอยู่เคียงข้างเธอมาตลอด และในครั้งนี้ เธอได้เห็นความผิดหวังในดวงตาของเพื่อน เพื่อนถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล เธอแน่ใจหรือว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับเธอ คำถามนั้นทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง แม้ว่าเธอจะรักเขามากแค่ไหน แต่ในตอนนั้น เธอก็ไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจนได้ การทบทวนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงความกลัว กลัวว่าเธอกำลังเดินไปในทางที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ และกลัวว่าเธอจะต้องเผชิญกับผลกระทบที่อาจจะรุนแรงเกินไป แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้ดีว่าไม่มีอะไรที่สามารถทำให้เธอหยุดรักเขาได้ ในที่สุด เธอตัดสินใจที่จะพูดคุยกับเขา เปิดใจและถามคำถามที่เธอไม่กล้าถามมาก่อน เราจะทำอย่างไรถ้าทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เราคิด เขามองเธอ และตอบด้วยเสียงที่อ่อนโยน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะเผชิญไปด้วยกัน เพราะเรารักกัน คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกสงบ เหมือนกับว่าเธอได้คำตอบที่ต้องการ เธอรู้ว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ความรักของพวกเขาจะทำให้พวกเขาผ่านทุกอุปสรรคไปได้ และในที่สุด ความรักที่เริ่มต้นจากความบังเอิญก็กลายเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ก็ทำให้พวกเขาเติบโตและเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและกันและกัน ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคอะไร พวกเขาจะเดินหน้าต่อไป ด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุดดอหา แต่ท่ามกลางการเดินทางที่เต็มไปด้วยความรักและการเรียนรู้ พวกเขาก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคใหม่ที่ไม่คาดคิด ข่าวเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขายังคงแพร่กระจาย และเริ่มมีการพูดถึงจากคนรอบข้างมากขึ้น บางคนเห็นด้วย บางคนก็รู้สึกผิดหวัง ทำให้ความกดดันที่ทั้งสองต้องรับมือเริ่มหนักขึ้น ในคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขานั่งอยู่ในสวนหลังบ้าน เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว รู้สึกถึงความเงียบที่ทำให้เธอเริ่มสงบใจ แต่ในเวลาเดียวกัน หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้ เขาหันมามองเธอ และสัมผัสมือของเธอเบาๆ เราต้องเดินไปข้างหน้า ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไร คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น แต่ก็ยังมีความวิตกกังวลแฝงอยู่ในใจ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิด เพราะทุกคนที่รู้เรื่องก็เริ่มแสดงความคิดเห็น บางคนพยายามจะท้าทายการตัดสินใจของพวกเขา และบางครั้งเธอก็เริ่มรู้สึกว่าเธอและเขาอยู่ในโลกที่แตกต่างจากคนอื่น แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ ทุกครั้งที่เธอรู้สึกท้อแท้ เขาก็จะอยู่เคียงข้าง พูดให้กำลังใจเธอ ทำให้เธอรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาก็จะไม่ทิ้งกัน แต่ในบางคืน เมื่อความคิดเริ่มครอบงำ เธอก็ถามตัวเองอีกครั้งว่า เราแน่ใจแล้วหรือว่าความรักนี้จะทำให้เราเติบโต คำถามนี้ไม่ได้หายไปจากใจเธอ แต่มันกลับทำให้เธอคิดถึงความสำคัญของความรักที่แท้จริง ทั้งสองคนเริ่มรู้ว่า ไม่ว่าอุปสรรคจะหนักแค่ไหน ถ้าพวกเขายังคงอยู่เคียงข้างกัน ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ ในวันหนึ่ง เมื่อทั้งสองคนยืนอยู่ที่ริมฝั่งทะเล มองไปยังเส้นขอบฟ้า พวกเขารู้สึกถึงความสงบที่มาพร้อมกับความเชื่อมั่น เราจะสร้างชีวิตที่เราต้องการ ไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร เขาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง เธอหันไปมองเขา และรู้สึกถึงความรักที่ยังคงลึกซึ้งในใจ พวกเขารู้ดีว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ความรักของพวกเขาจะยังคงเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาเดินไปข้างหน้า พร้อมกับความหวังและความเชื่อมั่นในตัวกันและกัน และในที่สุด พวกเขาก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุด ความรักไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคือการเดินทางที่ต้องใช้ความพยายาม ความอดทน และความเข้าใจกัน และพวกเขาก็พร้อมที่จะเดินไปพร้อมกัน ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรในอนาคตเวลาผ่านไป ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง ความรักที่พวกเขามีเริ่มต้นจากการบังเอิญ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งที่มั่นคงและเต็มไปด้วยความเข้าใจ ทั้งสองคนได้เรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่แค่การอยู่เคียงข้างกัน แต่มันคือการยอมรับซึ่งกันและกันในทุกๆด้าน ทั้งความดีและข้อบกพร่อง ในช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง ทั้งคู่ยืนอยู่หน้าทะเลสาบในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน แสงทองของพระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าทำให้บรรยากาศรอบข้างดูอบอุ่นและสงบ เขาหันไปมองเธอ และทั้งคู่ยิ้มให้กัน รู้ว่าไม่ว่าความยากลำบากจะเข้ามาในอนาคต พวกเขาจะเดินไปด้วยกัน ขอบคุณที่ยังอยู่เคียงข้างกัน เธอบอกเขาด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เขายิ้มและตอบว่า ขอบคุณที่ทำให้ฉันเห็นความหมายของชีวิต ในขณะที่เธอมองไปยังเส้นขอบฟ้าที่มีแสงสว่างสะท้อน เธอก็รู้ว่าเส้นทางของพวกเขากำลังเริ่มต้นขึ้นใหม่ ทุกสิ่งที่พวกเขาผ่านมาทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และไม่ว่าอนาคตจะนำพาพวกเขาไปที่ไหน พวกเขาก็จะเผชิญมันไปด้วยกัน เมื่อถึงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดิน พวกเขาหันหลังและเดินไปด้วยกัน มุ่งหน้าไปสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง รู้ดีว่าพวกเขาได้สร้างชีวิตใหม่ที่มีความหมาย และทั้งสองก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน ตลอดไป